โอ้ <laughs> ตัวแรงตัวแรง โอ้ยมันมันจะง่อยนะ
พี่โบ ไม่มีสัก
สัมภาษณ์นะครับความรู้สึกการทำบุญที่แรกเป็นยังไง
รู้สึกเขินๆหน่อยนะ
ผู้ร่วมชะตากรรม ดักว่าด้านเนี้ยมือเนี่ยเขายี่ยี่สิบกิโล สบายสบาย ผู้สาวผู้สาว
ต้องไม่ เมียมาด้วยวันเนี้ย เฟี้ยวไม่ได้
การสมปอง
ครับผม
มาเสยมาเสย ก็มีสาวๆด้วย สาวขีดเทียนบ่ เอาคือแหนมแท้ข่อยมีหลักฐานเนี่ยข่อยมีหลักฐานอยู่เด้ อยาเด้ โอ้ <laughs> ตัวแรงตัวแรง ไปไหมเฮาเจ็ดไป
สายปลา
สายปลา
จะกัน
โอ้ยเวฟก็เฮ็ดได้เอาเวฟไปเฮ็ดเนี่ย จัดทรงใหม่
ลงไปแล้ว
ไปรถใหญ่ออกแล้วคุณปอง โอ้ยอินอินดี้ก็ take care พิเศษใช่ป่ะอินดี้ป่ะ
มาถาได้ตีหามันกูเลย
<laughs> ผู้มาถ่ายแล้วตีหานี่บ่สนใจเลย
กูเลย
take care ผู้สาวขนาด ผู้สาว X-Max สองคันเนาะ <laughs> เอาเพิ่นออกไปเด้ไปไหมเฮา โอ้ X-Max หนึ่ง สองสามสี่ห้า ห้าคัน บอลกล้องซิ่งโอ้บอกกล้องมาบ่แม่นแล้วในมือนี่ เอา ไปไหมสมปอง ไป ไป บ่ไก่เลยเนาะ เป็นไงม่วนบ่
เออได้อยู่อะไรกัน
ม่วนดี โอ้บรรยากาศดีขนาด โอ้เบลลี่เบลลี่ ไปชนอะไรมาครับเนี่ย
ชนอะไรมาครับ
ชนไอ้ท่อค่ะ
โอ้ ยุบเยอะเหมือนกันนั่นน่ะ
เยอะมาก
ไม่เลยนัดหมายอะไร เมื่อคืนเห็นแล้ว ไป
คือได้บางคนเลยตีสามหรือเปล่าฝนตกคนเอาตีสามอยู่
เออตีสองตีสามน่ะฝนตกเดี๋ยวทีนี้มันกลับไม่ได้ทีเนี้ย
ตี
กลับจากร้านไม่ได้
ตีสองเนี่ยรู้รู้สึกตื่นขึ้นมาโอ้ฝนตกแห้งครับ
เออ
กินอยู่ใบกล่องสี่ทุ่มแล้วห้าทุ่ม
นั่งยาวเลยทีนี้นู่นน่ะ
ตอนไปไม่เห็นอยู่ในปั๊ม ตอนไป
อ้าวเหรอ
พี่ไปประมาณสักทุ่มกว่าแล้ว
เพราะผมก็อยู่นั่นแหละไปหกหกโมงกว่า
ไม่ ไม่ได้มองเข้าไปในปั๊ม
นั่งเล่นอยู่ ถึง
เห็นเปิดรูปอ่ะ
สุดยอด
เห็นถ่ายรูปในปั๊มเลย
ครับ
กระจกมันมองเห็นมั้ยเห็นเห็นไหม ใส่กระจกดีกว่า มองเห็นยังเลย
ออกคลิปไกลๆกี่คันงวกนะ
แล้วเกียร์ปุ๊บปุ๊บงวกใส่งวกขวาอย่างเดียว
ติดบวกกันนอกอีก
ใส่ซอง
เจ้าต้น
แกะแกะ
ใส่สองใบก็ได้จ้าอ่ะ เอาตังใส่
ไอ้พับพับสองใบก็ได้
เออมันมันหัวใส่
โอ้มันจะง่อยนะ
พี่โบไม่มีซัพพอร์ตให้พี่ปีแล้วนะ
อะไรนะ
มันจะง่อย
ไปไหนต่อคราวนี้
อยู่นี่ก่อน
นี่ก่อนแล้วกัน
วันเอ้า
วันอังคารนี่ไปปิดพาสปอร์ตเลยดิ
เอ้า
นี่นี่
พาสปอร์ตแล้วบอก นี่บอก
รอยัง
คลิปทำบุญส่งให้
มาถ่ายรูปด้วย
เฮ้ยไอ้ข้างบนบอก
เออไป สวยเหรอบนแล้วนั่ง
เล่นดีกันเจ้าถอยเป็นกิโล
ยอดสุดยอดตากล้องเมื่อเนี่ย
ตากล้องเลย
วันนี้มันเป็นตากล้องวันนี้วันนี้มันเป็นมือวิดีโอนะวันนี้
ส่งถ่ายเลย
กล้องซิ่ง
อันนี้วางกล้องแล้ววะไม่เอาไหม
อินอินดี้
มันเยอะเกินแล้ว
วิสามคนนี่หมดได้ออกนะ
แดดเป็นออก
นี่ไม่ได้ออกไหม
มัว
เราก็ได้ออกเหรอ
นั่นแหละนู่นนู่นนู่นกล้องเขานู่น
สี่คน สี่คนในทริปเนี่ย
ไป เออพอดีเลย
เจ็ดสิบสองร้อยใช่ไหมน่ะ
ตื่นขึ้นมาน่าจะ
โอ้อาจารย์ โอ้ดิ
ว้า
เรื่องบรรยากาศ
ซูมไกลถึงหน้าปากซอย
สูงขึ้นเลยว่าเมฆ
ซุ้มฮอตหน้าคุณเดียว
บ้านอยู่นี่เห็นเขาบอกหลายลูกเนาะคน หมอก มันเป็นย้อนฝนตกอยู่แล้วฝนมาตกไปเห็นสิดอกเนี่ย
บอกเลยนะ
แม่นๆขึ้นฝนตกพอดี
เออ
เล็กพอดีเลย
มันเล็กขึ้น
ทริปเฮานี่ไปใส่มาใส่ดิเจอฝนตลอดเลย
เจอฝนตลอด
อ๋อคนเป็นใจเนาะบรรยากาศดี
เอ้ยยังออกทริปหน้าฝนพร้อมเลย
เออเตรียม
เลยบอกบรรยากาศ
เจอฝนอ่ะ ไม่ได้ดิ ต้องถอดถอดบอกต้องถอด
ตอนนี้แหละฮะ เป็นอยู่ข้างล่าง ตอนนี้วะ
หลวงพ่อเพิ่นนั่งอยู่ข้างล่างนี่
เออ
ลืมเขา ถอดกระจังไม้ก็ดี
ในอนาคต น่าจะ
ถุงเท้าขาวมาเดินยิงๆเอา
ในการ
มันจะเปี้ยน
บอกแล้วอุตส่าห์ไม่ใส่รองเท้ามา ไม่ใส่รองเท้ามา นี่แหละ ทางนั้นก็เพิ่งทำทางขึ้นมา
อุ้ยตกใจเบิดตกใจเจ้าของ ตั้งกล้องตั้งกล้องกัน
ทางพอดีรถยนต์พอดี เคยไปทีไหมทีต่อพาที่ขอบขึ้น เนี่ยเขาได้มาที
ใช่เขาสูงมาก
สูงข้างหลัง
ไปป๊อปเอาสองสามเอาสี่เลย ยอด
ไปเห็ดบุญน้ำกันครับ มา
สมปอง
โอ้คนละแพ็คก็พอละ
บรรยากาศมาทำบุญครับ <laughs> แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ
ถูกให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง มาช่วยการสร้าง วิหารด้วยเด้อ
สัมภาษณ์นะครับ สัมภาษณ์นะ
บ้านไหนครับ
ยิ้มบุญปะ
โอ้ย มันบ่อิ่มคือเขาได้ครับ
ว่าแบตกับสิเบิด ผู้ใดลืมเสียเสียแขนยาวเนี่ย เสียแขนยาวผู้ใดอยู่เนี่ย
ห้องน้ำที่สั่ง
ห้องน้ำอยู่ฟังพุ่น
ทางพุ้นเหรอ
วันนี้มาสิบเก้าคันครับวันนี้ โอ้ก็ใจแมทตั้งเกียร์อะ
ถ้าอันนี้ผ่านมันก็บอกว่ามันผ่านยาก
รถยนต์สองคัน
เขาบ่อยากไปใส่ เขาจะเอาผูกแขนเป็น ลูกบุญธรรมกันเลยมั้ง โอ้
มันคือโฟไลน์เขาไปกันนี่หรอแกงไอ้ปลาเลยคนละเซลนะ ไอ้ปลาไอ้นก
อยู่ไรเบิร์ด
ลงเองนี่เหรอ โอ้
ไม่เป็นไรก็พอ
ไม่เป็นไร
โดนหลอกเลยไหม
แต่งเองเหรอ
โบเจ้าแฟนแต่งให้ค่ะ
อ๋อ
แต่งเอง
ผู้หญิงตัวเล็กๆ เห็นบ่อยโอ้เนี่ยแต่ก่อนแรกๆเนี่ย X-Max เนี่ย
รุ่นตาทรงวุฒิมั้งนี่ ไล่เรียงกับตาทรงวุฒิเหรอ
อันนี้คืออย่างถามถามเนี่ยเห็นสุขันไหมคืออย่าง
ฮะ
คืออย่าง
นักไงหีเฮ้ย นอนละหอ
ไปเรื่อย
สนักแอมสด
ได้คันใน X-Max ยินดีกับมี เอาจังเดี๋ยวพากันไปกินกาแฟตอนมาเนี่ย เอ็มไปป่ะน่ะ นี่แล้วนี่สิกลับป่ะ
อาการมัน เอ็กเอ็กเซเว่น
โอ้
เอาลายหมวกไปทำ
งามเด้พูดถึง
อ๋อแข้งซามูไรอ่ะเปโดซ่า
ต้องดูดสดแล้ว
รถใครเนี่ย
บัญชา
ชา
โอ้ไร้กาด
อะไรสมุไรเหรอ
อืมเปโดซ่าอะไรอีเปโดซ่า ไร้กาดจริง
เลาะคีบออกหมดนะเลาะคีบ
ต้องซื้อหมวกด้วยแล้วแข้งลายนี้เราต้องซื้อหมวกมันถึงจะเข้ากับรถ
ต้องดูดสดก่อนต้องดูดสด
มีลายลาย
นั่นนั่นนั่น
เออน่ะเนี่ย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 
เนี่ยหมวกเอามาดูเอามาดู
หมวกมาดู หมวกต้องมาแล้วเนี่ย
เซลหรือเปล่าเนี่ย
ลายเดียวกันหมวกต้องมาแล้วนี่มันต้องอันนี้
เออ
ลายเดียวกันเลย
เนี่ยถูกเบอร์
โอ้ย มีบลูทูธด้วยเนี่ย
ถูกต้องสองเบอร์สองได้สองลูกกันนะถูกเบอร์หมวก
ต้องจัดแล้วแหละ
เนี่ย ดูสิ
ต้องใส่ลายนี้
ไหนไหนไหน
จะมาหลอกทำไมเนี่ยเอ้า
ต้องจัดแล้ว
เออ
นี่ละลายเขา
รายการ
ไหนขอขอจับ
เบาเบาไหม
ไหนพี่
เออสองหมื่นมั้ยสองหมื่นกว่า
ราคาก็เลยว่ะ
เบาแล้วเหรอ
เบาแล้ว
ต้องใส่ต้องใส่เงี้ยรู้สึก
เหรอ
มันหนักบลูทูธ
มันก็มันมันหนักอยู่นะนี่
หนักเยอะผมก็ว่าหนักเยอะเนี่ย
มันอีกดวงอีกอีกลูกนึงได้หลายไฟนะดวงโคตรดีโคตรเทพ ป่วยติดโควิด
ราคาก็หนักนะ
เตียง
หนัก
คากะคากะ คากะไม่ได้ตอนไหนวะ
นี่เปอร์เหมือนของเปอร์นี่
ใส่ได้ไหมเออของพอซ่า
ผมใส่อยู่
เอาเอาไปเลย
มันใส่ไม่ได้ใส่
เอ้ยไม่ใช่
มันยาวกว่า
อันนี้มันยาวกว่า
มันของอะไร
ไอเอ็กแม็กใส่ไม่ได้
ใส่ได้ไหม
พี่ซีก
พี่ซีกอะ
อู้ กุญแจกุญแจมาใส่
โอ้
น้องก็ให้
มาทำบุญได้ของฟรีได้
ผู้สาวผู้สาวให้
ที่ระลึกที่ระลึกบอกว่า
คลิปหน้าเลย
ของที่ระทึก
เฮ้ย
เฮ้ยมัน
มันยาว
ไม่ได้
อันนี้มันใส่ X Max ไม่ได้เหรอ
แม็กใส่ไม่ได้
มันต้องใส่
น่าจะเป็นพวกแบบ
ของ X Max แล้วนี่
ของ X Max
นี่ไง
ก็ใส่เออ
ลองดิ
ใส่ให้น้อง
นะพี่เอา
ลองขอบดูเราจะ
อยู่ไหนวะ
คอยลองแล้ว
มันใส่ง่าย ของตัวใหม่เปล่า
ฮอนเราเชียร์ย้อยอันเนี้ย
ฮ้อนฮ้อนแล้วได้ถอดเสื้อเด้
เพิ่มคือฮอนปะ
ดีแล้วมัน
แสดงว่าเรา
ถ้าถ้ามัน
นานไม่ได้อะพี่
เขาวัดบ่ได้ป่ะ
อยู่วัดโดดบ่ได้ดิฮอนได้ดิดิ
ไปเอาขี้ออมออก
ออกทางไหน
ออกยังไง
น้ำดิล่ะ
ตัวนี้ไงออกออกไปนี่เลี้ยวเลี้ยวขวาไปกับผ่านโรงพยาบาลผ่านสถานีตำรวจแล้วก็
น้ำทางเลยเจ้า
ขวาไป
ตั้งไปเปิดหัวกระมาไหม
เอาก็คือกันหัวตะมาคือกัน
ออกครั้งแรกได้ดิออกครั้งแรกได้
ทั้งเมืองจี้เนี่ยย้อนออกไปเนี่ย
ปลาซาง
ตรงนี่ไหม
อ๋อไอ้เส้นเนี่ย
อ่าตรงตรงอย่างเดียวเลย
โอเคโอเค เดี๋ยวค่อยเก็บกล้องกัน เก็บบรรยากาศไป
ของ X Max นะ
มันก็ไม่ได้บี้อะไรเนี่ยมันก็ปกติแล้วเนี่ยว่าทำเลย
ของ X Max
อื มยิ้ม
อืมของ X Max
ใช่ผู้สาวนะมีไม่ใช่แต่ผู้ชายเว้ย
ไอ้ผู้สาวปะ
ใส่ไม่ได้มันล็อกไม่ได้
สาวๆมาด้วย
ล็อกไม่ได้ของ X Max เนี่ยแต่มันล็อกไม่ได้
มันไม่ได้มันไม่ใช่ของอีกนะ
ที่ลั่นลอยได้อยู่ท่อนะ ลอยได้อยู่ท่อ
เนี่ยเหรอ
ดำเลยบ่
ดูดูฝาครอบน้ำยามันกัดอ่ะ
อ๋อฝาครอบโซ่อะ
เห็นไหม
เนี่ย
เออ
ลองเอาไอ้นี่ฉีดดิไอ้นี่ผมฉีดดูดิ
ยาล้างโซ่
เอาน้ำยานี่ฉีด
เหมือนพลาสติกมันน้ำสีเนี่ย
เฮ้ยผมว่าได้
ใช้ซิลิโคนเรา
พี่ว่าพุ่งดีกว่า
เนี่ยคาร์บอนเลยเปสเปซ
คาร์บอนเลย
เดี๋ยวผม
นี่ว่าจะพุ่งเนี่ย
ตากล้องเลยตากล้อง
ซิลิโคนที่ฉีดเทียนเขาใช้อะ
เหรอ
ตอนมาซีบี
เงากิ๊บเลย
เออ
สีด้านนะ
หนักไหมนะ
อยากได้ตัวเล่นอยู่
กระป๋องสีน้ำเงินยาว
พอแล้วพี่ไม่ไหวหรอก
เอาคนละเรื่องก็ จี เอส เลย
ขาถึงไหม
อ่า
ถึง นี่ไหน ถึงไหม
คนละเรื่องก็ จี เอส เลย
คนละเรื่อง จี เอส จี เอส มันใหญ่นะ
สบาย
โอ้ยชิบเป่ง โชคหน้า
สบายจริงหรือเปล่าขี่ไปสักพักเห็นเขายืนขับเลย
โชคหน้าก็แบบนี้นะ ชี้แบบนี้
ลิงมันต้อง
เอ็มไม่ได้ใช่ครับ เป็นหัวกลับแล้วเหมือนกัน
โอ้ไม่หาฟองน้ำหาอะไรรองเลยบ่ ทีเด็ด ต้องไปถ่ายตามโค้งแล้วเนี่ย
เร็วเลยแบบนี้ ใช้งานแบบนี้เลย
ไอ้เปิดน้ำ
ไปครับ
ไปนะพี่มาว่ากันใหม่นะเย็นๆโอกาสหน้าก่อนเออโอกาสหน้าก่อนพี่
ทีมงานก็เฮงๆหน่อย
เฮง
ไปกี่คันเนี่ยไปหกคันบ่ อ่านยืนยืนอย่างเดียวสงสัยเมื่อยตูดนั่นน่ะ